วัสดีค่ะคุณครู
อืม เขียนสี่บวกห้าค่ะ
ค่ะ
เขียนงามๆ
บวก ห้า
เท่ากับ
เท่ากับ
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวขอคิดก่อนค่ะ
ยกมือขึ้นมาค่ะ
ห้าค่ะ
แล้วก็บวก
ห้าไว้ในใจ
ค่ะ
แล้วก็ยกขึ้นมาอีกสี่
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าเก้าค่ะ
อืม สามบวกหก
โอเคค่ะ สาม บวก หก
เท่ากับ
เท่ากับ
เขียนเท่ากับ
เท่ากับเท่าไหร่นะ
อ่ะ
เอาหกไว้ในใจ ยกขึ้นมาอีกสามแล้วก็
หกแล้วก็อะไร
เก้าเหมือนเดิมค่ะ มีแต่เก้าค่ะ ไม่มีเลขอื่นเลย
ข้อต่อไปเจ็ดบวกสอง
ค่ะ
เขียนสิคะ เอามือออกค่ะ ฉันไม่เห็น
ขาด เจ็ด
เจ็ด บวก
บวก อะไรคะ
สอง
สองนะคะ คันนี้ง่ายๆ
อืม
หนูรู้ค่ะ เก้าอีกแล้ว
ใช่ไหมไหนลองนับสิ
เอาสองเออเอาเจ็ดไว้ในใจยกขึ้นมาอีกสองเจ็ดแล้วก็แปดเก้า วิตาเก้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 าอย่าละ มันมีทางอื่นเลยเหรอ
มี แปดบวกหนึ่ง เขียนยังไงคะ ลบใหม่เลยค่ะ
ค่ะ
เลขแปดเขียนไม่ถูก ไหน ยังลบอยู่ไหนนะฉันเห็นวางอยู่เตียงไปเอามา
ค่ะ เขียนตรงนี้
อืม เลขแปด
กลมหัวใหญ่ๆเลขเก้า แล้วก็
แปดบวกหนึ่ง
ดูดูค่ะเก้าอีกแล้ว
อืม หนึ่งเขียนงามๆเนี่ย เท่ากับ อ่า แล้วก็สองบวกห้า อ่า เขียนเขียน ไม่ได้ให้คิดให้เขียน
สอง บวกเลขห้า เท่ากับ
เท่ากับเท่าไหร่ เอาห้าไว้ในใจ
เจ็ด
อืม